มาแล้วนะคะ ฟิล์มฐานกล้องที่ขอบอกว่าติดออกมาแล้วเนียนสวยมันไม่ได้ติดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือ Focus Lens Frame Hybrid Matte ติดออกมาแล้วสวยเนียนมากค่ะ วิธีติดก็ง่ายนะคะ เพียงแค่เราแกะออกมาทาบลงเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นบล็อกของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไม้รีดรีดนิดหน่อย หรือว่าจะใช้นิ้วมือกับผ้าก็ได้ค่ะ ถูๆนะคะ ตัวนี้ฟิล์มก็นาบไปกับฐานกล้องง่ายค่ะ และแถมนะคะตัวนี้นะคะยังสามารถติดได้หลังจากที่เราติดเลนส์กล้องไปแล้วด้วย ในคลิปเนี่ยเราติดเลนส์กล้องไปแล้วค่ะ และเราก็ยังสามารถติดฐานกล้องตัวนี้ลงไปได้นะคะ เพราะว่าฐานกล้องตัวนี้เขาตัดมาใหญ่กว่าเลนส์กล้องนิดนึงค่ะ เผื่อสำหรับใครที่ติดเลนส์กล้องแล้ว ก็สามารถติดตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ ตัวนี้พี่พักแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าติดง่ายติดออกมาสวยงามมาก